สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้นะคะเป็นวันที่สรุป ตัวเลขทั้งหมดแล้วนะคะเลขที่สวนธรรม หลายๆท่านยังไม่ ยังยังไม่ได้ดูนะคะ ยังไม่ได้ดูสาวดำก็เลยต้องต้องลงอีกเพื่อกัน กันเพื่อที่ไม่ให้ท่านนั้นพลาดนะคะ เราก็จะได้รู้กันว่า เลขในสวนธรรมนั้นมีเข้าไหม ในงวดนี้ นะคะเพราะฉะนั้นสาวดำก็ บอกให้ เอฟ ซี ทราบเป็นประจำนะคะว่าเลขในสวนธรรม มีเท่าไหนก็คือเท่านั้นนะคะ ได้มายังไงเราลงไปอย่างนั้นก็คือเท่านั้น ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเรานะคะว่าเรานั้นจะมีโชคไหม ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปโทษอย่างอื่นนะคะ ไม่ต้องไปโทษอะไรเลยเรา ให้ตั้งสติและให้รู้ว่า กุศลผลบุญเท่านั้น ที่ช่วยเราได้ นะคะกุศลผลบุญเราต้องเป็นผู้ทำเอง นะคะไม่ว่า จะทำมากทำน้อยทำตอนไหน และทำด้วยอะไร ต้องเกิดจากเจตนา อันแท้จริงเจตนาที่ดี เราก็จะได้แต่สิ่งดีๆนะคะ ตัวเลขโชคลาภ เราจะซื้อใบไหนก็ถูกถ้าว่าเรานั้นมีบุญวาสนา ถ้าไม่ถูกก็ขอให้คิดซะว่าบุญกุศลที่เราทำไว้ ยังไม่มาถึง นะคะมันก็จะมีกรรมชั่วกับกรรมดีที่เราทำ ไม่ใช่เฉพาะเราทำฝ่ายเดียวนะคะ ฝ่ายไหนก็ทำ คนไหนก็ทำไม่มีใครที่จะไม่ทำทั้งดีทั้งชั่ว ทำชั่วนั้นเป็นเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ เราทำไป เราไม่รู้ว่าบาปอย่างนี้ล่ะค่ะ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้วยชาม ของวัด หรือเล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่าเราไปกำดิน ภายในวัด ออกนอกวัดเอามากองไว้ตรงไหนก็ช่างนั่นก็คือบาปโดยที่เราคิดไม่ถึงโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ อย่างนั้นล่ะค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านดูนะคะท่านดู ไม่ต้องและท่านไม่ต้องคิดอะไรมาก เนี่ยท่านชอบใบไหนท่านซื้อใบนั้นพอ นะคะ เมื่อเวลาออกมา เราบุญบุญบุญวาสนาเรามาถึง เราจะถูก นะคะขอให้จำคำสาวดำไว้ ถ้าสมมติว่าดวงบุญวาสนาเรายังมาไม่ถึงซื้อให้สามใบสี่ใบก็ไม่ถูกนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงและเป็นความจริงและเป็นเรื่องจริงๆนะคะของมนุษย์นะคะ บุญกุศลเท่านั้นที่ช่วยเรานะคะเปรียบเสมือนคนคนเราเปรียบเสมือนนั่งเก้าอี้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสาวดำนั่งอยู่ กำลัง เสวยสุขอยู่นะคะ เมื่อเวลาบุญนั้นหมด เราก็จะต้องมีผลกรรมมาแทนผลบุญ ก็เปรียบเสมือนคนนั่งเก้าอี้ถ้าเราไม่ลุกไปไหนคนอื่นก็มานั่งไม่ได้ ถ้าเราลุกไปหมายถึงว่าเราเสวยเสวยโชคลาภพอแล้วทีนี้ก็จะเป็นตัวกรรมมาแทนที่ เปรียบเสมือนคนนั่งเก้าอี้ถ้าเราไม่ลุกไปที่อื่นเขาก็ไม่นั่งมานั่งไม่ได้บุญกับบาปก็เช่นเดียวกันโชค กับไม่มีโชคก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่าสมมติงวดนี้เรามีโชค งวดหน้าเราไม่มีโชคนั่นแหละค่ะแบบนั้นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คิดซะว่า ถ้าเรามีโชคซื้อตัวไหนก็ถูกนะคะ ไม่ต้องดิ้นรนไปเยอะแยะมากมายนะคะ ตัวเลข มันมีแบบไหนเรารู้เราดูเองเห็นเองตัดสินใจเองนะคะ พ่อปู่แม่ย่าไหนท่านก็มีแต่สอนให้สวดมนต์ภาวนา สอนให้สร้างคุณงามความดี ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น พระสงฆ์หรือว่าเป็นแม่ชี เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทั้งฆราวาสก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านสอน ไม่ต้องอะไรมากมายท่านสอนให้คิดดีทำดี บางท่านโอ้ยหลายข้อหลายแง่หลายมุมไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นนะคะ รักษาศีลห้าให้ได้ทุกข้อ ก็สามารถไปนิพพานได้นะคะ สามารถเป็นพระอริยะได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็น คนธรรมดาหลายท่านบอกว่า โอ้ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติทำไมมีผัวมีเมียมีได้ค่ะ ปฏิบัติทั้งผัวทั้งเมียยิ่งดีถือศีลห้าเท่านั้นนะคะ ถือศีลห้าเท่านั้นนะคะปฏิบัติ ศีลห้าครบห้าข้อนี้ทั้งผัวทั้งเมียทั้งสามีภรรยายิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ เรียกว่าใครปฏิบัติได้ก็คนนั้น ก็ ผ่านนะคะใครรักษาไม่ได้ถึงห้าข้อก็ไม่ผ่าน ก็เท่านั้นเองนะคะหลายท่านไปคิดซะยืดยาวมากมายนะคะ ศีลห้าข้อ นะคะบางท่านถือศีลได้ห้าข้อมาเป็นสิบปียี่สิบปีแต่มาหลุดเอาตอนบั้นปลายชีวิตนี่ก็มีเยอะแยะไปนะคะ บางท่านไม่เคยแม้แต่จะตี ตีปลาตีไก่นะคะทุบหัวไก่หัวปลาเงี้ยสุดท้ายมาแก่มาแล้วเลี้ยงหลานความรักหลานมากหลานร้องไห้อยากจะกินไก่ต้มไก่กินต้มปลา ยังกล้าทุบหัวไก่ ทุบหัวไก่ ทุบหัวเป็ด ทุบหัวปลา สามารถทำได้ นั่นก็คือการขาดสตินะคะ ปฏิบัติมา ยี่สิบ ปี พอมีหลานก็รักหลานหลงหลาน หลานอยากจะกิน สามารถทำบาปทำกรรมได้โดยที่ขาดสันสตินะคะ อ่ะ ทีนี้ก็มาเป็นตัวเลขท่านชอบตัวไหนนะคะ ท่านชอบตัวไหน ท่าน ท่านแคปเอาไว้เลย ท่านซื้อเลยนะคะ สาวดำต้องกราบขอโทษนะคะ ถ้าหากว่าสาวดำพูดมาก ก็อยากจะพูดในสิ่งที่ดีๆค่ะ เราฟังแล้วเราไม่มีอคติ เราก็จะได้บุญเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็น อ่า อ่า ทีนี้ก็ใครเอ่ย อ่า ปู่ชุมแพนะคะ งวดนี้ปู่โคราชที่ท่านโทรมาสองท่านนั้น ไม่ได้โทรมานะคะ อ่า นี่นะคะ ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น เอาตัวนั้นซื้อตัวนั้นนะคะ ที่สาวดำพูดอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ฟังพิจารณาดีๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสาวดำปฏิบัติ ไม่เคยกินเนื้อสัตว์เลยนะคะ สาวดำจะกินเจ กินเจมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี จะผอมหุ่นดี ผิวเหลืองงามนะคะ แบบบางคนก็อาจจะมองงามในภายนอก แต่ในภายนอกอย่าไปมองนะคะ ต้องมองภายในนะคะ เสร็จแล้วสาวดำก็มาโดนยิงนะคะ พอโดนยิงเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ก็จะซูบลงมาก คุณหมอบอกว่าให้ทานเนื้อสัตว์บ้าง สาวดำก็มากั้นใจทานอยู่ สาม สี่ ห้า ครั้ง มันก็จะ เราก็จะอ้วกออกมานะคะ ต่อมา ต่อมาความจำเป็นก็ได้ไก่ผัดกะเพราบ้าง แต่ไม่ ไม่ได้ทีนะคะ นอกจากจำเป็นที่สุด นั่นแหละค่ะ สาวดำได้เปรียบเทียบว่า สาวดำกินเจนะคะ ไม่เคย อ่า ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ แต่มากินไก่กับหมู แต่บางๆนะคะ ไม่ได้ชอบเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ ไม่ได้ชอบนะคะ นั่นแหละ สาวดำเลยเปรียบเทียบว่า อันนี้คือความจำเป็น แต่ทีนี้ทุกวันนี้เมื่อมีโอกาสแล้วสาวดำจะไม่เคยได้แตะเลยนะคะ ก็จะชอบกินน้ำพริก ผักลวกผักต้ม สมัยก่อนก็จะต้ม ต้มผัก ต้มผักใส่ ใส่เกลือนะคะ เมื่อก่อน อ่ะ ก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆเนาะ ส่วนตัวเลขก็ดูไป ดูไปพิจารณาไป อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเบื่อ อย่าพึ่งบ่นให้สาวดำนะคะ เราก็พูดคุยกันไปเนาะจะได้ไม่จะได้มีอะไรเป็นข้อคิดบ้างนะคะ มีอะไรเป็นข้อคิดเป็นแง่คิดที่ดีบ้างเนาะ ตรงไหนสาวดำพูดไม่ถูกหรือพี่พูดไม่ถูกใจก็ต้องกราบขออภัยนะคะ ดูตัวเลขไปจ้ะ นะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะ แคปเอาไว้เลยค่ะ นี่นี่เป็นคลิปสรุปนะคะ เป็นคลิปสรุปค่ะ แคปเอาเลยนะคะ แคปแล้วเนาะ แคปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะถูกอกถูกใจใบไหนซื้อเอาใบนั้นค่ะ ไม่ต้องมัวโอเอลังเลใจเราตัดสินใจที่ตัวเราเอง ถูกก็ตัวเราผิดก็ตัวเรา ได้เงินก็ตัวเราเสียเงินก็ตัวเราเพราะฉะนั้นใช้สติปัญญานะคะชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ ถ้าไม่ถูกเราก็ได้หมดเสียตังค์ไม่กี่ร้อย แต่ถ้าถูกเราก็ได้หลักหมื่นอย่างเงี้ยนะคะ พิจารณาตามนั้น วันพรุ่งนี้สาวดำ เดินทางกลับสวนธรรมนะคะวันพรุ่งนี้ พิจารณาดูดีๆนะคะตัวเลขตัวใหญ่ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋วชัดแจ้งแดงแจ๋ นะคะ ชัดแจ๋วชัดแจ้งแดงแจ๋ ชัดแจ๋วชัดแจ้งแดงแจ๋ ไม่ต้องบลังเลใจนะคะ ชอบซื้อจัดเลยจ้ะซื้อเลยนะคะ ไม่ต้องโลเอลังเลใจจ้ะ มีเลขอยู่เท่าที่เห็นนะคะ มีเลขอยู่เท่าที่เห็น นะคะ มีเลขอยู่เท่าที่เห็นนะคะท่านผู้ชม เป็นเลขสรุปเรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในงวดนี้ทุกคนนะคะ